สวัสดีค่ะพบกับเจรินอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่รถเข้าใหม่ Eco ค่ะ รถเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับใช้ในเมืองก็คือรถรุ่น Toyota Yaris 1.2 E ปี 2018 นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 564,000 บาทนะคะ แต่ถ้ามาที่สามเหลี่ยมออโต้นะคะ พร้อมจ่ายเงินสด เจรินขายรถคันนี้เพียงในราคา 399,000 บาทนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดลงไปเกือบ 200,000 บาทในทีเดียวเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ถนัดแบบผ่อนนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ราคา 7,500 บาทตลอดสัญญานะคะ แต่ยุคโควิดแบบนี้ ถ้ามาดาวน์รถกับเจริน เจรินขาย เจรินให้ผ่อนรถคันนี้เพียงในราคา 2,000 บาทตลอดทั้งปีนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ จาก 7,500 ลดเหลือ 2,000 บาทตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ที่เหลือ 5,500 บาทเจรินออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูออปชั่นของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้าของออปชั่นรถคันนี้นะคะ จะมีเป็นไฟ multi reflector นะคะ พร้อมกับโลโก้ Toyota ที่ใหญ่และเด่นมากๆเลยนะคะ และกระจังหน้าสีดำตัดกับเขียวมะนาวนะคะ ด้านหลังนะคะของตัวรถนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ และไฟ LED นะคะ ส่วนภายในด้านหลังของตัวรถ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องซื้อของเยอะๆ แล้วไปขายของตามตลาดนัดหรือตลาดทั่วไปนะคะ เจรินคิดว่ารถคันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ เจรินจะพาไปดูรอบรถก่อนที่จะไปดูภายในรถนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดชอบการรีวิวรถของเจรินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจรินด้วยนะคะสำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายตัดสายได้นะคะ ต่อบลูทูธก็ได้นะคะ และตรงนี้จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ตรงนี้จะเป็นความแรงของแอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิของแอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบ USB นะคะ ช่องนี้เป็น USB ตรงช่องนี้เป็น AUX นะคะ และมีตรงสายสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ตรงนี้เลยนะคะ และนอกจากออปชันของรถคันนี้นะคะ ความปลอดภัยของ Toyota สูงมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีแอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัยอยู่ 7 จุดด้วยกันนะคะ มีตรงนี้นะคะ 1 จุด ตรง 2 นี่นะคะ จุดที่ 2 อันนี้เป็นจุดที่ 3 และด้านล่างตรงนี้เป็นจุดที่ 4 นะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ 5 และด้านหลังนะคะ อีก 2 จุดเสาทั้งสองนะคะ ถือได้ว่าให้ความปลอดภัยมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะชอบรถคันนี้ อยากเจอรถคันนี้ตัวจริงสามารถมาที่สามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook สามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทร 084-955-566 นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ที่ต่างจังหวัดอยากซื้อรถคันนี้ หรือดาวน์รถคันนี้ สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ เพราะว่าสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้เจรินขอลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ